เท่านั้นคันกูเอามือเมียนนะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเมื่อสีของกู
FC ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนาเจ๊ดำตอนนี้พี่น้อง
การสิลงไปสีดเบ็ดบ่ฮอดเบ็ดสับ
ลง แม่ <laughs> บ่ฮอดเบ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยพากันแวะหลิ้นเนาะหลิ้นน้ำนาง
หมอนึกว่ากูเตะลูก
ตอนนี้ก็อยู่พี่แหละเถียงนาน้อยพี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลิ้นน้ำนางแต่หึงเลย
พี่น้อง
เขตมีข่าวดีเนี่ยบ่ได้มาหลิ้นน้ำแต่หึงเลย
ว่าห้องบ่อยากมาใกล้เนาะ
บ่ได้อยากมาใกล้ดอกมาฮอดแต่บ้านหลังสีเขียวนี่
กันเห็นเท่าอัน กันเห็นหน้าได้ลงน้องเท่าโลก
<laughs> พุ่น
มันบ่มีเท่าก็คือสิบ่มาใกล้
โอ้ยมื้อนี่บ่ได้มาเอาเท้าได้ตั้งมาลิ้นเลยได้มื้อนี่นะ
มาเอาเท่านะจ๊ะมาลินนะจ๊ะเจ๊ดำ บ่อยากมาเอาเท่าหั่นแหละหากบ่ลง
บ่ได้เท้ากินคู่มื้อไร
มือนะ
บ่แน่ได้มื้ออื่นเจ้เจ้
คืออยากกินแหละ
เจ้าก็ปลูกต้นมะแข้งไว้นี่มันอึดมันอยากอะไร
เฮ้ยเฮ้ยต่อมาค้ามก่อน มีอยู่ได้ก็มาแข่งกันเลย
มีอยู่บ่แต่ว่าบ่มีหมากบ่
จักแล้ว
บ่ได้ลาบเท่าแต่ว่าบ่จัก ตอนนี้พากันมาหลิ้นเที่ยงนางตอนนี้พี่น้องเอ้ย
ค้างตัวเบอร์
ได้ยินข่าวดีเนาะกะละสาวนี่แหละ
เอาให้บ่าวต้าขึ้นมือนะเด้ชุดท้าย
เจ๊ดำก็ได้ พากันต่อยยังสนั่นอยู่พ่อ บ่ พ่อ
ว่ามันจะเจอ
ต่อยมะขามพี่น้องเอ้ย
หินลงน้ำหญ้ามันดึงมันไว้
พากันต่อยมะขามสิกินส้มพี่น้อง ส่วนสนี่กับวี่หมักพางอยู่บ่วาบจ้ะ <laughs> กินหมักพางกัน คือเบิดไว้แต่บ่หมักพางนี่นะ
อืม
ภายในคันทนาในไส
น้องดำตับเป็ด
ในไสในไส บ่เห็นฮอดคนเห็นแต่จ้อง โพดพ่อว่าขี้คุยอะลี
คืออย่าไปว่ากับมันเดี๋ยวงัวจะกินขาว
<laughs> นางดำ ดำน้อยเอ้ย เธอ เว้นฮอดหน้าฮอดตาข้าแต่จ้องพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวซอยอันเคยละ เพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่คุมื้อ
เขาเลี้ยงงัวซอย
แม่น มาเลี้ยงงัวซอยบ่อยู่บ้านเพิ่นก็บ่มีเวียกเลย ก็ดีแล้วแหละเนาะ
อยู่บ้านก็บ่มีเวียกหยัง
บ่
เฮ้อ
มันถือถั่วยังไปนะ
อุ้ย เหี้ยค่ะจะมาถึกหนาตัวเอง
โธ่ ดำคือน้องดำดำปานนะยังกั้งจ้องโอ้ย
สบายดี สบายดีไปจูงงัวมาส้นกัน
ดำปานนะยังกั้งจ้องอยู่โอ้ย
เฮ้ย ซื้องัวอีปุ้มปุ้ยซื้องัว
อันน่ะปุ่มปุ้ยว่านั่นน่ะ
ซื้องัว
เออ
ปุ้มปุ้ย
ไปสัมผัสเจดามคุณนาด
ไปอีกแหละเจ๊ดำก็ได้ เออย่างมาเบิ่งข้าวก้อยแจ่วเพิ่นว่ามากินนำกันเด้อ กินส้มยามมื้อแลงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง หิวยามใดก็กินยามนั้น แต่ว่าน้องนัดคือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยซักยามาใหม่คันกินก็กินดำค่ำดำใดเนาะพอหายหายอยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋แหละ กินดำค่ำคันอยากก็ได้ อดใจบ่ไหว ตอนนี้กำลังต่อยมะขามกันสิกินส้มยามแลงพี่น้อง กินส้มยามแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังได้บ่หลายบ่เนาะมะขามนี่เนาะ บรรยากาศดีเลยเนาะ ท่งไฮ่ท่งนารอบข้าง บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย
ทอน มึงกะให้บักแพทมาใส่แยงมันออกมาแน่ ขายน่ะ
อากาศดีดี
หรือว่าปลาลักษณะ
ยามแลงยังบ่ได้เมือพี่น้อง ยังอยู่พี้แหละ น้องดำเมือค่ำบ่ลอย อันขี่รถมาบ่
คนขยัน มึงคือส่งแต่โป้หาเอื้อยแท้นี่
<laughs> ของคนเขียนหนังสือบ่เป็น
ไปหาเฮาอีกเลย
<laughs>
ส่งโป้ไปดู
แม่นเขียนหนังสือบ่เป็นคืออันบ่ จักปีเลยบ่เป็นเขารุ่นเดียวกัน แม่นเขาสิเอาเมียบ่ล่ะบ่ดำเอ้ย
เอื้อยกับปึกน้องกับปึก ส่งแต่โป้หากัน
ส่งแต่โป้หากัน น้องกับปึก เอื้อยกับปึกว่าซั่น เห็นส่งกันเสียงหานางคำอยู่ อันถือกันดีได้ ส่งเสียงหากัน
ตำบักพริกใส่
มา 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 มา
ตื่นมึงได้เผือก
อีเผือกเฮ้ย มึงดูอีเผือก มึงเลยสิมากินส้มนั่นเลยนี่
แล้วสาวได้อยู่
สบายดีพี่น้อง ได้อยู่บ่ปลา
ได้อยู่ปลานะ
ได้พี่น้องเอ้ย อึ้งปลา
นี่สาวละสาวมาเบิ่งดู โอ้ กลุ่มปากตัวเองพี่น้องเอ้ย
กลุ่มปากมินนี่
กลุ่มปากมินนี่
บ่กุ้มฮอดปากผัว
บ่กุ้มฮอดปากลูก กุ้มปากตัวเองก็พอ
เทิงรถละตา
สิไปซีบ่
บ่ บ่ ไปได้ไหมจ๊ะน่ะ
เป็นอะไรแก้ว
บ่หวาน
ป้า น้ำตาลซองบ่วง ซองบ่วง น้ำตาลให้เขาจำเลย
สบายดีป่ะลุง
นางแทน นางแทน คนรอ บ่เห็นแต่เหิงแหละ
นอน
เป็นจังได๋เจ๊ ยังคือตางามแท้ <laughs> ตาหวานโลด เขาไปกินบาดเดียว <laughs> เขาไปกินบาดเดียวตาหวานเลย พี่น้องเอ้ย
ตาหวานแล้วเขาไปกินส้ม
พี่น้อง คุยแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย น่ากินอะลีแจ่วนะ อดใจบ่ไหวเด้อแบบนี้ <laughs> คำสองคำก็บ่เป็นหยังติเนาะพี่น้องเนาะ
ได้หรอก สีเลย
พูน น้ำลายแตกนำเจ้ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
นี่ต้องใส่บ่วง
ผู้น้องดำใส่บ่วงสดเลย
ไอ้ลงเอาเท้านะ มึงเป็น
มึงเป็นอย่างเรา
ขึ้นมาขึ้นมากินนำกัน ลูกไผ่หลาของเจ้ดำพี่น้องอันนี้ <laughs>
ใส่
ใส่เจ้ดำน่ะเนาะเจ้ดำไปทางไหนเนาะคือผมมากินนำกันเนาะ
อีหยังแม่
เฮ็ดกินให้หลานน้อยเฮ็ดกินให้น้องแทนบ่
น้องแทนสิลงน้องแล้วจ้าตอน
แทนนะแทนไปหล่อยังนั่นน่ะ
ตกน้องเด้อ <laughs> กินสมกินแซวนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอยู่เถียงนาน้อยเจ้ดำ เฮาก็บ่ได้ค่อยลงมากได้นอกจากเอาเท่าแม่นความเจ้ดำว่าอยู่ได้ มาฮอดแต่นั่นแหละบ้านหลังสีเขียวหั่นแหละ มื้อก่อนน่ะละสาวเฮาว่าบ้านหลังสีเขียวจะว่าสีเขียวใส่เผายังว่า <laughs> แม่วินนี่อะเด้เมื่อมาเอาเท่าอะเด้
เฮ้ยแม่เจ๊ดำแก่โซฟาไปนั่งเฮ้ย
ทำไมอะไรอยู่
แก่อ่ะถ้าก็ว่าคน
แก
เอามาใส่สุพรรณ
ก็มันตั้งของหมอกนั่น
ตั้งขอกหมอก
ก็นั่งเลย
นั่งคักกันแล้ว
เอาใส่ซาเล้งนะมา
ซอยกินแต่ต้นบักบัว
เอาใส่ซาเล้งมา
แม่ได้มาซอยกินเอง เนาะ
ลงไง เออลงไปน้ำขับไป
อะยังขับยังสิลงปลาเท่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หมอนไปหาจะหาเห็ด
เท่านั้นไปถั่วน้องวะ
เท่านั้นละสาวหลายเลยเดี๋ยวนี้นะ เออ น้ำหลายขึ้นแล้วบ่
นัดกันเนาะ
บอกเขามาก็มา
ได้สิมาขนาดกันว่ะ
เข้าไปซองหยกแล้วเนี่ยมัน
บ้านได้มาเอา แถวน้องเตะนี่ก็มาเอาอยู่บ่
แต่ของโน่นก็มอง
อืม
ตามบ่
โรคโควิดเนาะ
อืม
ยังบ่ได้อยู่ห้ามละกันกินแล้วได้ฮะ
มันแม่นาอะไรดำ
ยังบ่ได้แล้ว
<laughs>
ได้อีโม ไปเช้าเราจะได้อีโม
ใส่
ป๊าดจูบนิ้วอีกพูนพูน
ยังมันขาด
จูบนิ้วอีก
ลุงดำแห่งกระโสด
มาแล้ว40,000
อ้าว เป็นบางช่วง มันก็ค้าง
แม่นอลีนี่แหละ ดี บอกอย่างเดียวเลยว่าดี
กระดอง
<laughs> <laughs> อิหยังวะฮะ พากันเว้ากันแล้วก็หัวบัดนี้
จจด พุ่นน่ะ แท้ ปจด ก็บ่ว่า จจด อะไรของมัน
<laughs>
จจด เพิ่นว่า จจด เออ มันย่อย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้ากันแล้วก็หัวพี่น้อง อยู่ไสก็หัวได้ บ่เลือกสถานที่
คนอารมณ์ดีเนาะ
คนอารมณ์ดี
เลียศอก
เลียศอกอีก <laughs> เลียมือ
เอาแหละ เอาแหละพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย แนมมาดูพี่น้อง ทุกคน
ลุกกลางคืนก็ย้านแล้วแม่น
<laughs> อลีนี่แหละ เออ ห้องน้ำจะอยู่ทางนอกเนาะ ต้องเบียนข้าง แม่นนั่นแหละ หรือว่า เออ ออกทางเฮือนไผก็ได้
ออกทางนอก
ออกทางอันเฮือนครัว
นี่แต่ว่าออกมามันก็โล่งเนาะ มันบ่ได้ล็อกได้หยัง
ก็แม่นนั่นแหละ
ข้างนอกมันบ่โตไป
นางบ่ได้ไป
ลืม
พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็จะได้จบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไป สบายดี